สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมารับชม การปลูกแตงเมลอนพี่น้องครับของเจ้าของสวนนาเดครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นการปลูกแตงเมลอนช่วงเริ่มต้นที่พี่น้องครับ ช่วงตรงนี้ก็จะเป็น แตงตัวเมียพี่น้องครับตัวเมียพี่น้องครับ อีกสักระยะหนึ่งเพิ่นก็จะผสมเกสรแล้วครับให้มันโตขึ้นจักหน่อยจักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนพี่น้องเพิ่นก็จะผสมเกสรครับ นี่ครับเป็นแตงตัวเมียพี่น้องครับตัวเมียมันจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องมันทันยังไงพี่น้องครับประมาณเดือนเมษาพฤษภาเดี๋ยวผมช่วงมันยังไงเก็บ หน่วยมันผมสิ มาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีนึงพี่น้องครับให้พี่น้องได้เบิ่งการ กำลังจะเริ่มเติบโตก่อนครับพี่น้อง ว่า เพิ่น มีการเริ่มต้นการปลูกจังใดเนาะพี่น้องเนาะผมก็สิได้อธิบายให้พี่น้องฟังครับว่าเฮา มีการเทรนนิ่งกับเจ้าหน้าที่เพิ่นจังใดครับเวลาเฮามาปลูกหรือว่า เพิ่นได้เตรียมตัวหยังแน่ในการเตรียมพร้อมนะครับเนาะ บรรยากาศในการปลูกอุณหภูมิในการปลูกเบี้ยในการปลูกข้าวเพาะเมล็ดจังใดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องได้รับชมนะครับในคลิปพี่น้องอันนี้ต้นมันใหญ่ขึ้นมาแล้วพี่น้องครับต้นมันใหญ่ขึ้นมาจังน้อยแล้ว กำลังสีโตจังน้อยกำลังสีผสมพันธุ์แล้วพี่น้องครับ ก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆพี่น้องครับ ของสวนเมลอนพี่น้องครับอุ้ยพี่น้องครับจะมันงามหลาย มันยังไงหน่วยบักไงหน่วยเหลืองบักไงล่ะพี่น้องครับยังไงเหลืองๆยังไงอ่ะ ผมสิมาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ส่วนมากแตงเมลอนเพิ่น จะบ่เก็บหน่วยมันไปขายได้พี่น้องครับเพิ่นสิเก็บหน่วยมันปุ๊บเพิ่นก็จะมาเอาแต่ในมันพี่น้องครับเอาเมล็ดมันพี่น้องครับไปขายส่งออกนอกพี่น้องครับส่วน หน่วยมันครับนวลมันพี่น้องเฮาก็แบ่งกันกินเลยพี่น้องครับในภายในครอบครัวแน่แบ่งให้พี่น้องกินแน่พี่น้องครับกินภายในครอบครัวพี่น้อง นี่แหละครับเป็นการทำ สวนแตงเมลอนพี่น้องครับ พี่น้องก็ มีหยังบ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปพี่น้องครับว่าเฮาอยากปลูกอยากลงแปลงจังใดมีวิธีการจังใดผมก็สิ ฝาก เบอร์โทรศัพท์หรือว่าจังใดให้พี่น้องได้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพิ่นครับว่าเฮามีความสนใจในการปลูกแตงเมลอนพี่น้องครับเพิ่นก็สิไปเบิ่งพื้นที่เฮาปลูก ก่อนครับว่าดิน อุณหภูมิดิน และก็ ดินเฮามีความอุดมสมบูรณ์จังไดพี่น้องครับ ก่อนสิปลูกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ให้พี่น้องได้ติดต่อทาง เบอร์โทรศัพท์เจ้าหน้าที่เพิ่นพี่น้องครับให้เฮาได้ ฝากลงไปพี่น้องนี่ครับเป็นบรรยากาศสวนแตงเมลอนพี่น้องงามๆพี่น้องครับให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง จะมันงามหลายพี่น้องครับต้นบักไงพี่น้องครับเป็นแปลงตัวเมียพี่น้องครับแปลงตัวเมียเดี๋ยวผมย่างไปพี่น้องครับว่าเพิ่นแปลงตัวเมียมันมีจักข้องพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันมีจักข้องพี่น้องครับ นี่ มีจักข้องนี่ครับ แปลงตัวเมียพี่น้องครับ นะครับเริ่มจากพุ่นเลยพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ25ข้องพี่น้องครับผมประมาณเอาพี่น้องเนาะ โดยประมาณครับ30 25 30ข้องพี่น้องครับ เป็นแปลงตัวเมียพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ้งแปลงตัวผู้พี่น้องครับตัวผู้ เพิ่น มี จักแปลงเป็นต้นจังใดตัวผู้คือตัวผู้ตัวเมียครับตอนแรกผมก็บ่รู้ครับว่าตัวผู้ตัวเมียมันคือมันแตกต่างกันจังใดพี่น้องผมก็บ่รู้นะพี่น้องเนาะแต่ว่า มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องได้เบิ่งครับว่าเมลอนตัวผู้กับตัวเมีย มันเป็นจังไดครับนี่ครับเมลอนตัวเมียพี่น้องครับ ก็สิเป็นต้นจังซี่แหละพี่น้องครับเมลอนตัวเมียพี่น้องครับ เป็นต้นขึ้นมาใบมันสิใหญ่พี่น้องครับใบใหญ่ แตกต่างที่ใบมันครับใบมันสิบักใหญ่เลยพี่น้องครับใบมันสิใหญ่พี่น้องครับ แล้วก็ทางพี่ก็สิมีกำมะถันครับพี่น้องครับ มีกำมะถันครับ นี่ครับมีตัว กำจัดศัตรูพืชครับพี่น้องครับพวก บ้ง เพลี้ย หนอนต่างๆพี่น้องครับบ่ให้ มาเกาะน้ำใบมันได้พี่น้องครับทางเทิงเพิ่นก็ คุ้มไปด้วยโดมบักไงพี่น้องครับโดมสีขาวเป็นโดมเป็นผ้าสีขาวครับบ่สามารถที่จะแมลงน้อยๆเข้ามาได้พี่น้องครับ ตัวน้อยนิดนึงก็เข้ามาบ่ได้พี่น้องครับเป็นโดมบักไงพี่น้องครับทั้งเทิงพี่น้องครับ นี่ครับนี่ครับฟาร์มิลครับพี่น้องครับเป็นต้นแม่พี่น้องครับต้นแม่พี่น้องครับ นี่ครับเป็นต้นแม่มัน นี่ครับ พี่น้องอ่านเบิ่งพี่น้องครับนี่ครับต้นแม่มัน ต้นแม่มันสิเป็นลักษณะมันสิเป็นต้นใบบางใหญ่พี่น้องครับใบบางใหญ่เลยต้นแม่มันพี่น้องครับไปเข้าไปเบิ่งต้นพอพี่น้องครับต้นพอมัน เป็นยังไงพี่น้องครับ ต้นพอ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรบ้านส้มกบเลยเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ให้บ่าวกำธรส้มกบได้นำเสนอคลิปการทำมาหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านน้อยพี่น้องรับชมนะพี่น้องมาบ่ว่าหาปูหาปลาไต่ปูไต่กบพี่น้องครับหาอยู่หากินปลูกนั่นปลูกนี่พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะพี่น้องเนาะ หาเนี่ยดีๆเป็นการแบ่งปันการพัฒนาเป็นการต่อยอดให้พี่น้องได้ทำมาหาอยู่หากินนำกันครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นต้นพอครับพี่น้องครับ ครับต้นพอมันพี่น้อง ต้นพอมัน ต้นพอมันนี่ครับต้นพอมันเห็นป่ะพี่น้องครับต้นพอมันสิเป็น จะมีดอกพี่น้องครับต้นแม่สีบ่ค่อยออกดอกพี่น้องครับ ดอกมันท่านออกอยู่ต้นแม่มันครับแต่ใบมันสีน้อยก็ต้นแม่มันพี่น้องครับ ใบมันสีน้อยก็ ใบมันสีน้อยก็แล้วก็ใบต้นพอก็สีหลายกว่าพี่น้องครับ มีความหลายกว่าเดี๋ยวผมสีตัดคลิปให้มันแยกระหว่างต้นพอกับต้นแม่ว่าเป็นหยังคือใบหลายกว่าหรือใบน้อยกว่าพี่น้องครับแล้วก็ดอก หลายกว่าต้นแม่พี่น้องครับผมสีเฮ็ดเป็นแคปภาพให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวพี่น้องจะบ่เข้าใจนะพี่น้องเนาะเห็นไหมครับต้นพอมันครับใบมันสิบักหลายเลยพี่น้องครับใบมันสิบักหลายเลย พุ่นครับใบมันบักหลายเลย ครับต้นพอมัน นี่ครับต้นพอมัน เพิ่นสิมี กำจัดศัตรูพืชเป็นระยะระยะเลยพี่น้องครับสีเขียวสีเหลืองมีผงกำมะถัน ต่างๆพี่น้องครับ นี่ครับอุ้ย บรรยากาศพี่น้องครับ งามหลายทั้งพี่ก็สิเป็นตาข่ายพี่น้องครับให้ มันเลื่อยขึ้นได้พี่น้องครับให้มันเลื่อยขึ้นได้ให้มัน ยอดมันเลื่อยมัน ประมาณนี้แหละพี่น้องครับให้มันเลื่อยขึ้น นำตาข่ายขึ้นไปนำจังซี่แหละพี่น้องครับสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องครับ นะครับ ไปข้างยางไปเรื่อยๆพี่น้องครับ พี่น้องได้เบิ่งต้นพอมันนานๆพี่น้องครับ นี่ครับต้นพอมัน พี่น้องบ่เข้าใจหรือว่าสนใจอยากปลูก พี่น้องก็คอมเมนต์สอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับ ผมก็สิอธิบายแล้วก็ตอบคอมเมนต์พี่น้องทุกคนละพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เข้าใจแล้วก็อยากปลูกเฮ็ดจังใดจึงสิปลูกได้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้ฮู้จักเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นการแบ่งปันการทำมาหาอยู่หากินสร้างรายได้ภายในครอบครัวให้แต่ของพี่น้องครับ นี่ครับต้นพอมันอย่างเร็วจังเลยพี่น้องครับตัดคลิปมาสั้นๆสั้นๆครับ ให้พี่น้องได้ร่วมไปนำกันพี่น้องครับการทำมาหาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องครับอีสานบ้านเฮาจังซี่ล่ะพี่น้องครับแบ่งปันกันมีหยังก็อยู่กินนำกันล่ะพี่น้องครับอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับฟังทางพี่เป็นต้นแม่มันพี่น้องครับ นี่ครับต้นแม่มันครับพ่อพี่น้องครับต้นแม่มันสีใบมันสีบักใหญ่แต่ว่าใบมันสีน้อยๆใบมันสีบ่หลายบ่ดกคือต้นพอครับพี่น้องครับต้นแม่มันครับใบมันสีบ่ดกคือต้นพอมันต้นแม่มันใบสีบ่ดกครับใบมันสีหน่อยๆกว่าแต่ว่าใบบักใหญ่กว่าครับใบสีบ่ดกครับต้นแม่มันโอ้ยงามหลายพี่น้องครับงามงามเขียวองตรงดีดีพี่น้องครับคลิปนี้พี่น้องชื่นชอบกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรบ้านส้มกบด้วยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรขอสวัสดีครับเนื้อที่ประมาณ3ไร่พี่น้องครับอยู่นี่ครับปลูก3ไร่จะได้เงินจักแสนพี่น้องครับเบิ่งพี่น้องแล้วแต่ผลมันสิใหญ่บ่เม็ดมันสิหลายบ่พี่น้องครับเพิ่นขายเมล็ดพี่น้องครับบ่ได้ขายผลมันพี่น้อง